ศิลปินศิลปะเพื่อชีวิต ใครบ้างละเคยคิดว่าเขาก็มีคุณค่า ถึงแต่งตัวคับคล้ายกับคนบ้า คนบ้า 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 คนบ้า
พี่แผนที่ความดีทำไงอ่ะ
เด็กเด็กเราเตทำเตเตไปที่ความดีนู้นเด็กเด็กมันเลยติคือจะเป็นกำลังโอ้เราศิลปินอีกจริงเลยมารุมีรุมาตัววันมูส่งกีเธอกาบันตา
อีกทีดิ
สไตล์โตตริงไงตริงตริงระบาลานตริงเลยก็มีจุบันตื่นมี
นี่ ถามโพโรดีกว่า ไม่ใช่ไอ้นี่ พบกับพี่ต้น พี่แป๊ก อ้าว พี่ต้นพี่แป๊กวิทยากรคู่ผู้น่ารัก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 
ภูมิใจในความเป็นลาว เมืองลาวอุดมเหลือหลายเฮาเฮ็ดสิ่งใดเฮ็ดด้วยหัวใจ เฮาภูมิใจ ในความเป็นลาว
โครงการแผนที่ความดีภูมิปัญญาท้องถิ่น
สอง
สาม